สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีในตอนเช้าในวันที่สดใส มาทานอาหารเช้ากับเรานะคะวันนี้ เรามีอาหารเช้ามาเสิร์ฟให้เพื่อนๆได้ทานค่ะ แล้วในวันนี้ อาจจะลืมไปด้วยซ้ำว่าเป็นวันวาเลนไทน์ แต่เราก็มีเซอร์ไพรส์2เรื่องเลยนะคะในวันนี้ ดาก็เลยทำวิดีโอนี้ มอบให้แก่เพื่อนๆ เพื่อเป็นการขอบคุณนะคะ ค่ะก่อนอื่นดาก็ต้องขออนุญาตเพื่อนๆขอบคุณสามีของดานะคะ ก็คือคุณพีคค่ะ วันนี้ได้เซอร์ไพรส์ของขวัญวันวาเลนไทน์อาจจะเป็นของขวัญเล็กๆนะคะ แต่ก็คือมีคุณค่าสำหรับดามากนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งของขวัญ นะคะ ที่ดาอยากจะขอบคุณ ก็คือเพื่อนๆค่ะ ของขวัญชิ้นที่2นะคะ ที่ดาได้นะคะ ก็คือ ตัวนี้ค่ะเพื่อนๆ ดาได้รับแล้วนะคะ Google AdSense เราต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิป แล้วก็เข้ามาให้กำลังใจนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆท่าน ที่อยู่ข้างๆตลอดเวลา ขอบคุณทุกๆไลค์ ขอบคุณทุกๆ Subscribe ถ้าไม่มีทุกๆท่านก็คงไม่มีวันนี้ค่ะ ถ้าไม่มีเพื่อนๆก็คงไม่มีวันนี้ค่ะ ขอบคุณทุกๆการติดตาม ขอบคุณทุกๆวิว ทุกๆการชม ขอบคุณจากใจจริงๆค่ะ
Hi there, Pete from Pete and Da. Thank you so much to everybody for your ongoing support so that we can move through to our pin. Thank you so much.
ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุก Subscribe ที่มีให้กันเสมอมา และก็จะเป็นสโลแกนที่ดาจะบอกอยู่ตลอดเวลานะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะคะ ขอขอบคุณทุกๆการรับชม ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ปุ่มแดงๆด้านล่างเลยค่ะ ค่ะคลิปนี้ไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าเด้อ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ Love you.